สิทธิ์นะครับมาชมเกมแข่งขันปุ๋ยรุ่งอรุณลีกสองพันยี่สิบเกียร์บอลบุกก่อนครับบุกจากขวาไปซ้ายนะครับ เอกเริ่มครับมาจังหวะที่สอดเข้าไปเลยครับหลุดไปกับไปโน่นตัวนี้แล้วก็ตบกลับมา จ่ายผ่านนั่นนี่ไปเองครับ เบียพัฒน์เบียพัฒน์ยกมาลูกนี้ไม่บอกโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ แม่เป็นประตูขึ้นนำของอากาศครับ โอ้โหและเป็นประตูที่เก้าของเขาในฤดูกาลนี้ด้วยครับ จอร์แดนเบนิส คือ บุกกันตั้งแต่เริ่มเกมและสุดท้ายกลายเป็นพวกเขาที่ ทำประตูขึ้นนำได้แล้วครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ ที่เข้าไปมาลือล็อกเข้าซ้ายมาลือได้ตกลงหลังโอ้โห ยังไม่ติดเกมรับของรายการที่ มาลือเปิดของเข้าไปได้ได้บงโอ้โห มันจะไม่ออกยังหลุดยังข้างหน้าเลยแล้วจังหวะนี้เอ้าชิงบอลได้ก่อนด้วยครับแล้วโอ้โห นี่ลูกนี้ทำได้สวยครับ เราที่เปิดไปแล้วจังหวะนี้ยิง บอลอยู่ที่สยะและแทงต่อมาจังหวะทะลุมาของรัฐภูมิแม่ช้าไปนิดเดียวครับ จ่ายต่อมาสยะสยะเลือกซัดด้วยซ้ายเรียบร้อยเลยครับโอ้โหแม่ จังหวะเหมือนจะไม่มีอะไรครับโอ้โหแล้วยิงเร็วด้วยซ้ายตรงนี้บอลแสกหน้าทางด้านวิเชียรชมชื่นเข้าไปเลยครับ โอ้วันนี้จังหวะส่วนร่วมเกมอาจจะมีไม่มากนะครับโอ้แต่หนนี้นี่เจ้าตัวไปเต็มสิบเลยครับสยะคุจิมะ สกอร์กลับมาเท่ากันแล้วครับที่หนึ่งต่อหนึ่งเลยครับ ยัดแล้วจังหวะติดบล็อกก็จะเข้าทางเอ้าแล้วจังหวะนี้แล้วดักได้ครับแล้วจังหวะโอ้ จังหวะนี้ต้องดึงแล้วเนี่ยครับโอ้ต้องดูที่ผู้ตัดสินจะ พิจารณาโทษเป็นชาติโทษยังไงครับ คือ ถ้าจังหวะไม่รั้งไม่ดึงเมื่อสักครู่นี้ไม่ทันคาร์ลอสดูโรแล้วนะครับโอ้แต่จังหวะนี้ต้องมาวัดใจผู้ตัดสินกันครับโอ้โห คือทั้งฝั่งของแสงทองวิเชียรก็รับสภาพแล้วนะครับ โอ้ต้องชม จังหวะ วิ่งไปไล่บอลของคาร์ลอสดูโด สองจังหวะที่ ชิงบอลตัดมาได้นะครับโอ้แล้วไปโดนเบรกดึงชัดเจนลักษณะนี้ก็ อืมแล้ว เลือกให้เป็น ใบเหลืองนะครับ เคลียร์คนนี้ก็ จบครึ่งแรกครับยังเสมอกันอยู่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ
ครับ และอีกคนหนึ่งหมายเลขสิบเก้าครับวชิรวุฒิครับลูกนี้ไม่ดีครับมาที่วิชยะ วิชยะได้ครอสเข้ามาแล้วลีมายิงลูกนี้โอ้โห โอ้สุดสวยเลยครับลูกนี้ครับลีมาครับทำประตูขึ้นนำให้กับทางด้านบางกอก เอฟซีครับสองประตูต่อหนึ่งครับ โอ้โห ยสิทธิ์ดีดเข้าทำการณัฐพลณัฐพลได้ยิงลูกนี้โอ้โหไม่ได้ครับ ทุ่มไว้ที่ของแสงทอง วิชาชาญเบิ้ลคืนมาแล้วโอ้โหลูกนี้ได้ฟาวล์ครับ อ้าวแล้วโอ้โห สุภกรครับโดนใบเหลือง เราเปิดเข้ามาลูกนี้แล้วโป่งโอ้โหไม่ได้ครับ ขวามีเติมมาที่วิชาชาญเบิ้ลเข้าไปแล้วอีดีจับจังหวะนี้แล้วยิงโอ้ ไม่ได้ครับ โอ้โหไม่ได้ครับ โอ้ต่อเกมขึ้นมาสวยเลยครับแล้วไม่ ติ๊กไม่ได้ ธรรมดาก๊กใหญ่ครับโยนเข้ามาอีกทีหนึ่งอ้าวแล้วถึงแล้วได้ยิงลูกนี้ แล้วได้ประตูด้วยครับ โอ้โหแล้วเป็นใครครับปิยพัฒน์สงสัยเอาแล้วดูท่าดีใจครับโอ้โห อุตสินไม่ได้เป่าฟาวครับได้ประตูได้เปิดย้อนขึ้นมามาที่ลิมาโมงลูกนี้ โอ้แล้ว ได้ประตูเลยครับ โอ้โห แล้วอูสามประตูต่อต่อมายังไงยิงไกลลูกนี้แล้วโอ้โหไม่ตรงอีกครับ โอ้โหแล้วให้ลูกนี้สวยเหลือเกินครับมาที่ภูทานภูทานล็อกผ่านไปแล้วลูกนี้ยิงเรียบร้อยครับ ดูครับโอ้โหแล้วท่าดีใจครับเหมือนมาคาแรดฟอร์ดครับ ภูทานกิ่งบานครับทำประตูที่สี่ครับให้กับบางกอกเอฟซีครับยาวขึ้นมาด้านหน้าให้กับวิชาชาญวิชาชาญลูกนี้ได้ยิงแล้ว เอาแล้วครับไล่มาแล้วครับ โอ้โห โอ้ลูกนี้สุดสวยเลยครับวิชาชาญครับ ให้ช่องลูกนี้หลุดมาและยิง โอ้ตีเสมอครับ ตีเสมอได้ครับ โอ้โห โอ้โหพีรวัตรครับพีรวัตรล่าแหลงครับ โอ้โห ไม่จบครับ มาแล้ว เปิดลูกนี้ยังได้โมงสะบัดแล้ว โอ้ปัดไม่ออกครับ โอ้โหไปเสียประตูแบบนี้ครับ ยังแข่งกับภูฐานบังไว้ก่อน โอ้แล้วลูกนี้ครับ โอ้ภูฐานครับ โอ้ชักศอกแล้วโอ้ใบแดงเลยครับภูฐานกิ่งพานครับ โอ้โห โอ้ภูฐานกิ่งพานครับโดนใบแดงไล่ออกครับ โดนใบแดงเลยครับภูฐานกิ่งพานครับ ได้ยิงลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับ แล้วบุญศิลป์เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันเลยครับ โอ้เป็นทางด้านของบางกอก เอฟ ซี ครับเฉือนเอาชนะ ทหารอากาศ เอฟ ซี ครับไปด้วยสกอร์ห้าประตูต่อสี่ครับโอ้โหเป็นเกมสุดมันเลยครับ